ค่ะ วันนี้ถึงเวลาเข้าห้องสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับเราสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านนะคะ ถือศีลห้าให้ครบนะคะ ทำบุญใส่บาตรทุกวันพระ แล้วแต่สะดวกจะทุกวันก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ ถือศีลสมาธิสวดมนต์ทำไปนะคะ บุญกุศลไม่ไปไหนค่ะ บุญกุศลอยู่กับตัวเรา ไม่มีใครมาขโมยไปได้นะคะ เย็นวันนี้วันที่ 28 กันยายนเข้ามาถึงครึ่งปีแล้วนะคะ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ วันนี้คุยคุยอยู่ พรุ่งนี้เราไม่รู้จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่การสร้างบุญสร้างกุศล มีก็รีบทำ ว่างก็ทำ สะดวกก็ทำได้ตอนไหน ไม่เสียเงินทองมากมายหรอกค่ะนะคะ บุญต่อยอดบุญได้เสมอ บุญกุศลทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเมื่อนะคะ ห้องพระที่บ้านนะคะ ความสุขของคนเรา บ้านเราสดใสเสมอนะคะ ถึงเวลาก็สวดมนต์ เข้าพรรษาทำสิ่งดีๆกันไว้นะคะ ไม่ไปไหนค่ะ ทำความดีสะสมไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นมงคลของชีวิตค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้เกิดมาเพราะความบังเอิญ ไม่ได้เกิดมาเพราะความสุขในชีวิตของเรามีตลอด มีทุกข์ มีสุข ปะปนตลอดเวลา ขอให้เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ความดี ทำสิ่งดีๆนะคะ ชีวิตมนุษย์เราทำอะไรก็ได้สิ่งนั้น ทำแบบไหนก็ได้แบบนั้น ทำบุญก็ได้บุญ ทำบาปก็ได้บาป กุศลผลบุญที่เราสร้าง พระพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติไว้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ณ ปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปนะคะ ไม่จีรังยั่งยืน มีทุกข์ มีสุข ปะปนกันไป เป็นของธรรมดานะคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ มาสวดมนต์ไหว้พระกันค่ะ บ๊ายบาย กุศลหนุนนำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความดี สาธุในบุญกุศลกันนะคะ มาสวดมนต์กันเลยพี่น้อง เพื่อนๆทุกคน กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ค่ะ ไปนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลกันตลอดเวลา ทำได้ ยามนั่ง ยามนอน ยามกิน ยามเดิน ได้หมดค่ะ อยู่ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป เดินสายกลาง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนไว้ค่ะ สาธุนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ